เดินแบบ3ใบมีดนะครับ ประกบฝาให้เรียบร้อยแล้วก็เอาใบมีดเสียบล่าง1ใบมีดนะครับ เสียบด้านข้าง เสียบแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวหนีบหนีบเหมือนกันนะครับ ถ้า3ใบมีดเราก็จะเสียบด้านข้าง เป็น3มุมอย่างนี้นะครับ นี่ครับ3ใบมีด มันจะทำให้ฝากับแกนจะมีพื้นที่ว่าง ให้น้ำยาวิ่งได้สะดวกนะครับ มันก็จะเดินง่าย ก็เหมือนเดิมครับ เสียบไปครึ่งนึง จะให้ไปทางไหนเราก็เอียงนะครับ พอเดินแล้วเราก็ค่อยขยับ พอขยับปุ๊บเราก็ค่อยดึงใบมีดนะครับ โอเค เราเติมได้นะครับ แหย่เข็มเป็นนิดนึงก็เติมก็จะมาเต็มแล้ว เดี๋ยวเราก็ค่อยๆขยับ พวกด้านนี้เราก็ไล่หนีบไปเลยนะครับ ขยับตัวหนีบไปแล้วค่อยๆดึง ค่อยๆดึงนะครับ นี่นะครับ มันจะเดินทีเดียวไม่ต้องงัดซ่อมนะครับ นี่นะครับ น้ำยาจะเต็มชิดขอบ เราไม่ต้องงัดซ่อมนะครับ